Good afternoon everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีทุกคนในช่วงตอนบ่ายของวันนี้ในวิชาสุดท้ายประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นหน้า Teacher O จะเป็นเสียงของ Teacher O แทน เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเป็น question word question word ก็คือคำที่เราใช้ในการถามคำถามนั่นเองค่ะ ในชีวิตประจำวันเรา เวลาเราสนทนาหรือเราพูดคุยหรือทำความรู้จักใครก็แล้วแต่ เราก็จะมีการถามตอบถามคำถาม เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้วันนี้นักเรียนจะมารู้จักการใช้ question word ก็คือคำที่ใช้ในการถามคำถาม ทั้งหมด เจ็ด คำด้วยกัน ซึ่ง Teacher O คัดมาในคำถามที่สำคัญสำคัญแล้วนักเรียนก็จะเจอบ่อยในชีวิตประจำวัน และก็นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะ เราไปพบกันเลยค่ะว่า เจ็ด คำในวันนี้มีคำว่าอะไรกันบ้าง คำแรกเลยค่ะเด็กๆ what W H A T what แปลว่าอะไร คำที่สอง what time W H A T T I M E what time แปลว่ากี่โมง The next word คำต่อไปเลยค่ะเด็กๆ H O W how แปลว่าอย่างไร คำนี้เลยค่ะ how old อาทิตย์ที่แล้วนักเรียนก็เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้ขอเอากลับมาเรียนซ้ำใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ H O W O L D how old แปลว่าอายุเท่าไหร่ ก็คือเป็นการคำถามที่ใช้ในการถามอายุนั่นเองค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการใช้ how ในการถาม คำนี้คือ how much ออกเสียงตาม teacher อีกหนึ่งรอบค่ะ how much เก่งมากค่ะเด็กๆ how much H O W M U C H how much แปลว่าราคาเท่าไหร่ เป็นคำถามที่ใช้ในการถามราคาของเวลาที่นักเรียนไปซื้อของนั่นเองค่ะ คำต่อไปคือ where W H E R E where แปลว่าที่ไหน เป็นการถามเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งหรือสถานที่ค่ะ คำสุดท้ายนี้ก็คือ when W H E N when ออกเสียงตาม teacher อีกหนึ่งรอบค่ะ when คำนี้แปลว่าเมื่อไหร่ เป็นการถามถึงช่วงเวลาค่ะ Question word คืออะไร Question words เรามาดูความหมายของคำศัพท์ทีละตัวกันก่อนเนาะ Q U E S T I O N question แปลว่าคำถาม W O R D S words แปลว่าคำศัพท์ Question word ก็คือคำที่ใช้ในการถามคำถามนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันทีละตัวเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มดูว่าแต่ละตัวเนี่ย เราจะใช้ถามคำถามสำคัญอะไรได้บ้างที่นักเรียนเจอกันบ่อย เริ่มจากนี่เลยค่ะ what แปลว่าอะไร ครูก็จะขอยกตัวอย่างคำถามที่ใช้ what บ่อยๆ ที่นักเรียนนำไปใช้ถามเพื่อนๆ คนอื่นได้เหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ What's your name? พูดตามครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ What's your name? เก่งมากค่ะ คำถามนี้แปลว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็ด้านล่างที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้า ครูจำลองคำตอบสมมุติคำตอบขึ้นมาให้ เป็นการยกตัวอย่างนะคะ คำตอบก็คือ My name is Sarah. My name is Sarah แปลว่าฉันชื่อซาร่าค่ะ มาที่สไลด์นี้กันเลยค่ะ What time แปลว่ากี่โมง What time แปลว่ากี่โมง ก็คือเวลาที่เราถามเราถามได้เลยค่ะว่า What time is it now? What time is it now? พูดตามครูหนึ่งรอบค่ะ What time is it now? แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตัวอย่างคำตอบค่ะ It is seven a m. It is seven a m แปลว่าตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าแล้ว A M นะคะ เราจะใช้ช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวันนะคะ ก็ตอนนี้การบอก A M ข้างหลังก็คือแปลว่าตอนนี้ เจ็ดโมงเช้านั่นเองค่ะเด็กๆ มาถึงคำถามนี้บ้าง H O W ออกเสียงว่า how แปลว่าอย่างไร คำถามที่จะใช้ how ยกตัวอย่างในวันนี้ค่ะ How are you? How are you? อุ๊ย อันนี้นักเรียนใช้บ่อยมากๆเลย เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบในชีวิตประจำวันเวลาที่เราทักทายกัน หรือเจอกันก็คือคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบค่ะ I'm very well. I'm very well แปลว่าฉันสบายดี คุณครูอยากให้ทุกคนฝึกคำถามใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างถามว่า How are you? พูดตาม teacher อีกหนึ่งรอบค่ะ How are you? Good job เก่งมากๆค่ะนักเรียนค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการใช้ how แต่อันนี้เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำ ข้างหลัง how ก็คือ old ออกเสียงว่า old เสียง o นะคะ ออ่าง แล้วก็ลอลิง แล้วก็มีเสียง d ลำคอจะสั่นอยู่ที่ท้ายคำ ลองออกเสียงอีกหนึ่งรอบค่ะ O L D old เก่งมากๆค่ะ How old เป็นการถามอายุ ก็คือถ้าเราได้ยินคำนี้เมื่อไหร่ นักเรียนเตรียมตัวตอบอายุได้เลย เด็กๆมาฝึกถามคำถามกันค่ะ How old are you อีกหนึ่งรอบค่ะ เก่งมากๆค่ะ How old are you แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่ ตัวอย่างคำตอบคือ I'm ten years old I'm ten years old ฉันอายุสิบขวบ เด็กๆ เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ teacher สอนว่า how are you และที่สไลด์นี้ teacher สอนว่า how old are you นักเรียนต้องแยกสองคำถามนี้ให้ได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนได้ยิน how are you เขากำลังถามชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนว่าสบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้านักเรียนมีคำว่า old ได้ยินคำว่า old เมื่อไหร่ นักเรียนต้องตอบคำถามเป็นอายุทันที นักเรียนอย่าจำสับสนกันนะคะ นักเรียนไปฝึกเยอะๆ เอาอีกรอบนึงค่ะ How are you คือคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณสบายดีไหม แต่ถ้าเป็น How old are you เขากำลังถามอายุของนักเรียนนั่นเองคำถามนี้เช่นเดียวกันยังใช้ how อยู่เหมือนเดิม แต่เป็น how much how much ลองฝึกออกเสียงอีกหนึ่งรอบ how much แปลว่าราคาเท่าไหร่ เป็นเป็นคำถามที่เวลาเราเป็นผู้ซื้อเราจะใช้ถามคนขายนั่นเองค่ะ เวลาถามราคาสินค้าง่ายๆเลยค่ะ ดูที่จอได้เลย How much is it? How much is it? ลองฝึกอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ How much is it? แปลว่าราคาเท่าไหร่ ตัวอย่างคำตอบค่ะ It's one hundred and fifty baht. It's one hundred and fifty baht แปลว่ามันเป็นเอ่อมันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท teacher ลองยกตัวอย่างเป็นสกุลเงินของประเทศไทยของเราเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่คำถามต่อไปกันเลยมาที่คำถามที่หกค่ะเด็กๆ คำถามที่หก W H E R E where ออกเสียงอีกหนึ่งรอบค่ะ where เก่งมากค่ะ Where ตัวนี้แปลว่าที่ไหนนั่นเองค่ะ เป็นการถามเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ หรือตำแหน่งที่ตั้งต่างๆ นั่นเอง ตัวอย่างคำถามที่นักเรียนจะเจอบ่อยๆ โดยการใช้คำว่า where ก็คือเขาจะชอบถามนักเรียนว่าเป็นคนที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน พักอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ เด็กๆดูที่คำถามที่เป็นข้อความสีม่วง คุณครูขอสอนคำศัพท์ใหม่อีกหนึ่งคำค่ะ ดูที่ตัวสุดท้ายของประโยคคำถาม L I V E ออกเสียงพร้อมกันค่ะ live อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ live แปลว่าพักอาศัย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากถามเพื่อนๆว่าบ้านเธออยู่ที่ไหน เธอพักอยู่ที่ไหน เธออยู่จังหวัดอะไรหรืออยู่ประเทศอะไร เราสามารถใช้คำถามนี้ได้เลยค่ะ โดยการถามว่า where do you live พูดอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ Where do you live เก่งมากๆค่ะ Where do you live แปลว่าคุณอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ สามารถใช้ถามชาวต่างชาติได้เลย ถ้านักเรียนต้องการที่จะรู้ว่าชาวต่างชาติคนนี้เขามาจากประเทศอะไร ดูตัวอย่างคำตอบด้านล่าง Teacher ใช้ชื่อจังหวัดในการตอบคำถาม I live in Rayong I live in Rayong แปลว่าฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดระยอง คำถามสุดท้ายสำหรับบทเรียนในวันนี้ when W H E N ตัว E คือเสียงสระเอะใช่ไหมคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ when one more time please อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ when เก่งมากๆค่ะ when แปลว่าเมื่อไหร่ เป็นการถามเกี่ยวกับช่วงเวลาเหมือนกัน แต่มันจะต่างจาก what time ในคำถามที่สองที่ครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้านักเรียนได้ยินคำถามว่า what time ให้นักเรียนนึกถึงนาฬิกา เวลาตามหน้าจอหน้าปัดนาฬิกา แต่ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำถามถามว่า when เป็นการถามอาจจะตอบเป็นเวลา หรือช่วงเวลา หรือวันที่ หรือเดือน หรือว่าปีคศหรือปีพศได้เลย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะนิยมตอบเป็นปีคศ ซึ่งปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะตอบเราจะพูดว่า สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเราจะอ่านทีละสองตัวว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีนี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างคำถามในการถามเกี่ยวกับช่วงเวลาในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันเนาะ ดูที่คำถามบนจอค่ะ คำถามบนจอนักเรียนดูคำศัพท์ที่สะกดว่า W A T C H คำนี้ออกเสียงว่า watch ออกเสียงตาม teacher หนึ่งรอบค่ะ watch อันนี้เป็นคำกริยา เป็นสิ่งที่นักเรียนทำทุกวันในชีวิตประจำวันเนาะ แปลว่าดูนะคะ ใช้สายตาเนี่ยมองไปเนี่ยแหละ แปลว่าดู แล้วก็ teacher ตามด้วยคำว่า ที วี ก็คือคนไทยก็เรียกเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้เนาะ ที่เราใช้ดูหนังดูทีวี ดูเอ่อสิ่งบันเทิงต่างๆ เนาะ มันมาจากคำว่า television เป็นการเรียกแบบชื่อย่อ ทีนี้ครูก็จะยกตัวอย่างคำถามว่าเอ่อ when do you watch T V When do you watch T V ก็คือคุณดูทีวีตอนไหน ดูเมื่อไหร่นั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องตอบคำถามนี้ตามเวลาว่า อ๋อ ฉันดูทีวีตอนเที่ยง ฉันดูทีวีตอนสองบ่ายสองโมง ไม่จำเป็น ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วยว่า when เราสามารถตอบเป็นช่วงเวลาได้ เด็กๆดูคำตอบตัวอย่างด้านล่างค่ะ แล้วก็ออกเสียงตาม teacher in the evening in the evening เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ in the evening แปลว่าช่วงเวลาตอนเย็น หรือจนถึงตอนดึกหรือตอนหัวค่ำได้เลยนะคะ ก็คือคำถามนี้ถามว่าคุณดูทีวีตอนไหนอะคำตอบก็คือ in the evening ฉันดูช่วงเย็นช่วงหัวค่ำนั่นเองค่ะ เราก็มาถึงช่วงท้ายบทเรียนกันแล้วเนาะ Can you ask the question? คุณจะใช้คำถามอะไรดีนะ วันนี้ใบงานแล้วก็การบ้านของเราไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ถ้านักเรียนได้เรียนตามคลิปไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนยังจำคำถามไม่ได้ นักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอ กลับไปดูกลับไปทบทวน เพื่อที่จะทำใบงานให้ถูกต้องได้นะคะ ใบงานในวันนี้ก็คือใช้คำถามอะไรดีนะ การใช้คำถามอะไรดีนะก็คือ ใบงานเราจะให้คำตอบมา จะมีคำตอบที่หลากหลายมากๆเลย มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน ใบงานในวันนี้เห็นไหมคะว่าการบ้านไม่เยอะมากนะคะ ให้เราทำด้วยความเข้าใจดีกว่า ดีกว่าทำเยอะๆแล้วนักเรียนจำไม่ได้เนาะ ก็คือ teacher จะให้คำตอบมา แล้วให้นักเรียนเลือกคำถามให้สอดคล้องกับคำตอบ อย่างเช่น ยกตัวอย่างในสไลด์ต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างของการบ้านในวันนี้ค่ะ การบ้านในวันนี้ teacher ก็จะให้คำตอบมา ตัวอย่างคำตอบอย่างเช่น it is ten o'clock it is ten o'clock ตอนนี้ สิบโมงตรงแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลือกคำถามให้ดีๆว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเขาตอบว่า สิบโมงตรง เราควรจะใช้คำถามว่าอะไร ตัวอย่างก็คือเราต้องเลือกคำถามว่า what time is it What time is it เพราะว่าคำถามนี้เป็นการถามว่ากี่โมงแล้วนั่นเองค่ะ การบ้านก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน ซึ่งคำตอบจะให้มาแตกต่างกันทั้งหมด หก คำ แล้วคุณครูก็จะมีคำถาม มาให้นักเรียนทั้งหมด หก คำถามในการเลือกไปตอบ เด็กๆ คะ สิ่งสำคัญค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่อง question word คำที่ใช้ในการถามคำถาม ในภาษาอังกฤษถ้าเป็นประโยคคำถาม สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือ สัญลักษณ์ตัวสุดท้ายของประโยคค่ะ นะคะ สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่า question mark question mark ก็คือเครื่องหมายคำถาม ในการทำใบงานนักเรียนห้ามลืมเขียนเครื่องหมายคำถามเด็ดขาด ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนลืมเขียนเครื่องหมายคำถาม มันจะกลายเป็นประโยคบอกเล่าทันที จะไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ หัวใจสำคัญของวันนี้เลย นอกจากนักเรียนจะจำ question word ได้แล้วว่าถ้าเราเจอคำศัพท์ที่เป็นคำถามแบบนี้เขากำลังถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นการเขียนคำตอบลงในสมุด นักเรียนจะต้องเขียนเครื่องหมายคำถามลงไปด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดค่ะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ และอย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูในวันเปิดเทอมนะคะ See you in the next video แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ Goodbye.